นี่ใช้วิธีการ ดัดร้อนนะครับ ต้องใช้อ่า แก๊สนะครับ เราดัดไม่ไหวครับ <laughs> นี่ครับต้องถึงมือช่างครับ อันนี้จะดัดโค้งเป็นตัว ยู นะครับแล้วก็จะพับ อ่าพับตีนมันขึ้นนะครับ ก็จะ เป่าด้วยแก๊สร้อนๆแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นเหล็กอ่าหกหุน นะครับความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะพับครึ่ง พับครึ่ง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวอีกท่อนหนึ่ง กำลังเป่านะครับตัวชิ้นนี้ ชิ้นนี้ความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ พับครึ่งพับครึ่งก็จะเหลืออยู่ประมาณสักแปดสิบ แปดสิบเซนเราก็จะพับ อ่าพับตีนมันออกมานะครับข้างละประมาณ ยี่สิบนะครับยี่สิบเซนติเมตร ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เท่าหัวเข่า เดี๋ยวกำลังดัด อันนี้เป็นชิ้นที่สองนะครับ ไปละ แดงแจ๋เลย ทั่วไปก็จะใช้ประมาณหกหุนนะครับ แต่ถ้าเป็นช้างพลาย ช้างงา ต้องรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งนิ้ว นะครับขนาดหนึ่งนิ้ว เดี๋ยวไปเทียบ หนึ่งนิ้วกับหกหุน โอ้โห ต่างกันเยอะเลย อันนี้นะครับ ช้างพลายก็จะใช้รุ่นเนี้ย หรือถ้าใหญ่กว่านี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่เท่านี้ก็ดีละ ที่วันชัยหลังบ้านนะครับ ใช้รุ่นนี้ สองเส้น สองเส้นเลย นะครับ หนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้หกหุน หกหุนตัวนี้ นะครับ โอเค ได้ละ เดี๋ยวต่อมาพับ นะครับ จะพับตีนมัน
สิบห้าเซน
อ่า ยาวอยู่พออยู่ อันนี้ตัวสั้นเนาะ เอาเท่ากันก็ได้ครับ สิบห้าเซน มานะครับ ต่อมาได้เวลา พับ นะครับ พับตีน ไปแล้ว แข็งนะครับ เหล็ก โอเค เรียบร้อย นะครับ ข้างหนึ่ง ไปละ ได้ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งกำลัง ดัดนะครับ